วิทยาคารสถานศึกษา มุ่งพัฒนาเยาวชนของไทย ให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย สมเป็นคนไทยใฝ่คุณธรรม
โรงเรียนบ้านถิ่นถิ่นวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวพัชรินทร์ สามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ปัญหายาเสพติดเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมไทยและประเทศชาติ มีความรุนแรงและขยายตัวเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดในกลุ่มของเด็กและเยาวชน รัฐบาลได้กำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมอบให้กระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบยุทธศาสตร์ในการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มของผู้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และสร้างภูมิคุ้มกันในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านถิ่นถิ่นวิทยาคาร มีนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โดยมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกรอบงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาโดยตลอด มีนวัตกรรมในการกำกับติดตามคือ บี ที เอส Model โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชน ในสังคมและประเทศชาติ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนให้กับสังคมไทยต่อไปค่ะ
ด้านการป้องกัน โรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ทุกห้องเรียน จำนวน หก ห้องเรียน แต่ละห้องเรียนมีคณะกรรมการห้องเรียนละ ห้า คน ประกอบด้วย หัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน และรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม มีการประกาศยกย่องและมอบเกียรติบัตรให้ห้องเรียนที่มีผลการทำงานในกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการประกาศห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นครบทุกห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตามประกาศของโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม เช่น การติดข้อความเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอดแทรกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมนอกหลักสูตร มีส่วนร่วมของนักเรียนและชุมชน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท กิจกรรมอบรมคุณธรรม โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางการศึกษา เช่น กิจกรรมทัศนศึกษา โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและงานกลุ่มสี เช่น กิจกรรมสภานักเรียน โครงการส่งเสริมงานวิชาการ เช่น กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านต่างๆ เข้าร่วมแข่งขันในเวทีต่างๆ โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรกรรม ได้แก่ การปลูกผัก การทำปุ๋ยอินทรีย์ การเพาะเห็ด การทำสบู่สมุนไพร โครงการสืบสานวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น กิจกรรมสืบสานการฟ้อนรำไทยลื้อ การพูดภาษาไทยลื้อ เป็นต้น โดยมีการบรรจุโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการวางแผนจัดทำกิจกรรมตามปฏิทินการปฏิบัติงานของโรงเรียน มีการสรุปผลการดำเนินงาน และรายงานผลเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ
ด้านการค้นหา โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล จากการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ตามแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนทุกภาคเรียน และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และยาเสพติดในระบบคาทัสทุกภาคเรียน
มาตรฐานด้านรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา โดยมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อในกรณีที่นักเรียนมีปัญหา เช่น การส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข โรงพยาบาลแพร่ สถานีตำรวจห้วยม้า และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารโรงเรียน มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงาน การบันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงาน
ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูล และรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาต่อผู้บริหารโรงเรียน มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยการประกาศรับสมัครนักเรียนที่สมัครใจเข้าร่วมชมรม มีการดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปการจัดกิจกรรมของชมรม
มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดมาตรการการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับคือ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถิ่น สถานีตำรวจห้วยม้า เครือข่ายผู้ปกครอง เทศบาลตำบลบ้านถิ่น วัดถิ่นใน และฝ่ายปกครองตำบลบ้านถิ่น มีโรงเรียนเครือข่ายตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หก โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านนาหลวง โรงเรียนบ้านดอนชัย โรงเรียนบ้านทุ่งแคว้ โรงเรียนบ้านน้ำชำ โรงเรียนบ้านปง และโรงเรียนบ้านห้วยม้า ในการดำเนินงานมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีปฏิทิน มีบันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน มีนวัตกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พลังประสานร่วมใจต้านยาเสพติด ด้วยรูปแบบ บี ที เอส Model เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
บี ที เอส Model ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้ B Be Understanding and Reach เข้าใจและเข้าถึง T To Development สู่การพัฒนา S Sustainability ความยั่งยืน
ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี และโรงเรียนได้รับรางวัลผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายที่ทำให้โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายทุกประการ